สวัสดีครับมิตรสหายสายสองล้อท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Motobike Solo Thailand by น้ำหมอบนะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายสบายสารพันสาระปกิณกะทั่วไปสลับสับเปลี่ยนกันในแวดวงสองล้อเครื่องนะครับผมทั้งสยามประเทศทั้งทั่วโลกเนี่ยว่ากันเถอะอ่าทั้งเทคโนโลยีทั้งมอเตอร์มอเตอร์สปอร์ตอะไรก็ด้วยสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับพี่น้องบางทีอาจจะมีสี่ล้อมาแจมด้วยในบางครั้งบางคราวนะครับผม ครับวันนี้ก็จะย้อนรอยไปดู อดีตของรถเครื่องรุ่นหนึ่งที่เข้ามาขายในบ้านเรานะครับผม นั่นคือ ชื่อว่า Little Honda นะครับหรือ พี ยี่สิบห้า หรือ p50 ที่เรียกในบางประเทศก็เรียกแตกต่างกันนะครับสำหรับบ้านเราคือ Little Honda นะครับยุคเข้ามาในยุคตอนนั้นเป็นของ ยุคของ Asian Honda นะครับพี่น้องนะครับ Asian Honda นี่ ถือว่าเป็นบริษัทของ Asian Honda Motor ย้าย เป็นบริษัทที่อยู่ในสังกัดของ Honda Motor จำกัดประเทศญี่ปุ่นที่ย้ายย้ายสำนักงานมาตั้งอยู่ในบ้านเรานะครับประจำภูมิภาคเอเชียโอเชียเนียนะครับเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับพี่น้องนะครับโดยตอนนั้นก็เป็นทั้งผู้นำเข้าและผู้ผู้จัดจำหน่ายนะต่อมาเข้ามาได้ปีเดียวพอปี ต่อมาปี สองพันห้าร้อยแปด ก็มีการตั้งโรงงานนะครับผมโรงงานของ Honda นะครับผลิตรถผลิตรถเพื่อจำหน่ายในประเทศไทยตอนนั้นนะครับรถรุ่นอะไรใครอยากรู้ก็ลองไปดูประวัติที่ผมเคยเล่าไว้นะครับของ Honda นะครับเป็นคลิป หลายตอนที่ผมเล่าไว้ สี่ค่ายสมุไรในประเทศไทยนะใครอยากรู้เรื่องราวเก่าๆก็ลองไปค้นดูค้นฟังนะครับผม นะผมก็เล่าอย่างที่ผมรู้ผมเห็นผมสัมผัสมานะครับ สำหรับไทยไทยฮอนด้าเมนูแฟคเจอริ่งที่เป็นโรงงานนี้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ ส่วนบริษัท ผู้จัดจำหน่ายก็คือเอเชียนฮอนด้านะครับ ซึ่งมีร่วมหุ้นกับบริษัทของคนไทยนะครับคือ บริษัทเซ้งง่วนฮงนะครับถือหุ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในยุคขณะนั้นแล้วก็บริษัทตั้งฮงฮวดถือหุ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเอเชียนฮอนด้ามอเตอร์ถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องเป็นบริษัทของญี่ปุ่นนะครับเข้ามาตอนนั้นนะครับผม หลังจากนั้นพอก็เรียกว่าตั้งมาแล้วก็ทั้งสามบริษัทมีสิทธิ์ในการจำหน่าย รถเครื่องแบรนด์ Honda ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับทั้งที่ผลิตอยู่แล้วก็ทั้งที่นำเข้าก็ขายกันมาหลายปีครับผม นะครับฐานะของ Honda ก็เรียกว่าในยุคสมัยนั้นก็ลำบากลำบนนะนะอยู่ท่ามกลาง ดงขวากหนามหลากหลายมากมายนะครับขายรถก็ลำบากผลิตแต่รถรูปร่างที่ไม่สวยงามอ้วนเทอะทะจะไปขายรถให้ดีลง dealer เอเย่นยุคนั้นก็ไม่อยากจะซื้อนะครับ พอรับซื้อรับฝากก็ไปจอดไว้หลังร้านอย่างเงี้ยครับ สมัยก่อนบ้านเรายังไม่มีร้านแบบออนลี่นะครับนะครับ จะขายรวมกันหมดนะครับ รวมหลากหลายยี่ห้อนะขายมั่วกันไปหมดแล้ว ไม่ใช่ขายเฉพาะรถเครื่องขายทั้งวิทยุทั้งทีวีทั้งอะไรอุ้ยจะเป็นกี่ปาถาครับหลายร้านเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือนะครับ Little Honda ขาย ยอดถือว่าขายได้ในภาคเหนือในจำนวนหนึ่งนะ นะรวมทั้งในกรุงเทพด้วยในภาคในเขตภาคกลางนะครับ ในเชียงใหม่เองทางเหนือตอนนั้นก็มีร้านตัวแทนของที่ขายอยู่หลายร้านนะครับ นะครับว่างๆผมจะเล่าร้านตัวแทนในเชียงใหม่นะครับ หลายแต่มีก็มีบางบริษัทก็บาง ร้านบางเอเย่นก็ยุบตัวไปนะครับ ก็มีนะครับ เดี๋ยวโอกาสดีๆผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ ร้านขายรถสมัยเก่าก่อนนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับ ทั้งตั้ง ตั้งทุ่งหวดแล้วก็เซ้งง่วนฮง แล้วก็เอเชียนฮอนด้ามอเตอร์เนี่ยมีสิทธิ์ขายเหมือนกันทำให้ตลาดฮอนด้าก็ปวดพอสมควรนะครับเพราะไม่รู้ใครจะขายยังไงไงไม่ได้ไม่ได้มีแบ่ง แบ่งโซนแบ่งเขตแบ่งอะไรคือขายกันมั่วไปหมดอะ เซลล์ก็ขายมั่วไปหมด <laughs> ทั้งเซลล์เอเชียนฮอนด้าตั้งง่วงหวดอ่าแล้วก็เซ้งง่วนฮงเซ้งง่วนเฮงนะครับ เหมือนกันนะคือขายแข่งกันเองฮอนด้าเหมือนกันทั้งที่ก็ทำให้ตลาดก็ค่อนข้างปวดพอสมควรพอสมควรนะครับ ตอนนั้นปวดพอสมควร ก็ทำให้รถฮอนด้าเนี่ยขายไม่ได้ด้วย นี่ก็เป็น เป็นเป็นเป็นปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ได้รับการแก้ไขในภายหลังนะครับผมนะครับ ก็เพราะว่าขายแข่งกัน นะครับ หลังจากพอเปลี่ยนเป็น เอ พี Honda ทุกอย่างก็อยู่ที่ เอ พี Honda เป็นผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับใครอยากรู้เรื่องราววันนี้ เรื่องราวเหล่านี้เก่าๆก็ลอง คลิกไปดูไปฟัง คลิป เก่าๆที่ผมโพสต์ไว้แล้วนะครับใน Motobike Solo Thailand นี่แหละพี่น้องนะครับ ก็ลองคลิกไปดูหรือใครที่ฟังพวกบล็อกอะไรผมก็เคยเขียนแต่บล็อกข้อมูลผมมันหายไปไง ผมก็เลยหยุดเขียนไปนะครับ บางอย่างข้อมูลมันไม่มีเหลืออยู่ไม่รู้มันหายไปได้ยังไงนะครับ ผมก็กำลังพยายามแก้ไขอยู่นะครับ โอเคครับพี่น้องย้อนมาถึงรุ่นรถที่จะกล่าวถึงคือ Little Honda นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งแท่งนะครับ เข้ามาตอนนั้นก็เรียกว่ามีการจองล่วงหน้าด้วยโอ้โหมีขายโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ หลังจากนั้น ถ้าไม่ใช่หมดช่วงโปรโมชั่นก็ขึ้นราคาเป็น สองพันแปดร้อย นะครับราคารถต่อคันนะพี่น้องตอนนั้นนะ Little Honda เป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ ห้าสิบซีซีนะครับ สี่จังหวะนะครับ ยุคสมัยนั้น มอลโซอิชิโร่ฮอนด้าเองก็ไม่ค่อยชอบ เครื่องยนต์สองจังหวะ ไม่ใช่ว่าไม่มีผลิตนะครับ Honda เองก็มีผลิตแต่ทางโซอิชิโร่ฮอนด้าไม่ชอบนะครับเขาบอกเขาบอกว่าไม่ชอบเสียงของมันนะครับได้อย่างมีความสิ้นเปลืองด้วยเพราะว่าต้องเติมมอเตอร์ลูกนะครับทำให้ Honda ก็ค่อนข้างจะจริงจังกับเครื่องยนต์บล็อกสี่จังหวะมายาวนานนะครับพอสี่จังหวะเข้าในบ้านเราก็เป็นปัญหาคือไม่ได้รับความนิยมจาก ประชาชนชาวสยามในยุคสมัยนั้นไงเนาะ เข้ามาสี่ค่ายก็สามค่ายเขาขายสองจังหวะอย่างเดียว ขายกันระเบิดเถิดเทิงโดยเฉพาะโอ้โห เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันรับนะครับ เปลี่ยนกันเป็นผู้นำเปลี่ยนกันเป็นผู้ตามอยู่นั่นนะครับผมเหลือแต่ Honda เนี่ยที่มีสี่จังหวะเจ้าเดียวรูปร่างรถก็อ้วนเทอะทะอะไร ผมเคยเล่ามาแล้วใครอยากรู้ก็ ย้อนไปฟังเรื่องราวเหล่านี้ครับ วันนี้จะเล่าเรื่อง Little Honda ให้ฟังนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในพี่น้องที่มาเล่าสู่กันฟังนะถือว่าผมก็ได้สัมผัสรถพวกนี้มารถพวกนี้ผมได้ลองขี่เป็นรถของ ของ ครูที่โรงเรียนผมอยู่นะครับ ท่านให้ลองขี่ก็ขี่ง่ายนะครับ ยุคนั้นเข้ามาก็มีหลายสี มีสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดงถ้าผมจำไม่ผิดนะนะ สีเขียวแบบเขียวแก่ๆเขียวเข้มๆนะครับ ยุคนั้นในเชียงใหม่ในทางภาคเหนือก็มีขายอยู่หลายพื้นที่นะครับ มีทั้งกลุ่มนักศึกษากลุ่ม ข้าราชการเนี่ยซื้อไปใช้กันนะผมจำได้ว่ามีของผู้ไปรษณีย์ด้วยนะ เคยรถมีเคยมีรถพวกนี้เป็นสีแดงนะครับ นะหรือว่าเป็นของยี่ห้ออื่นหรือรุ่นอื่นเป็นยี่ห้ออื่นหรือเปล่าเพราะว่ารุ่นอย่างรุ่น Puch นะครับ Puch P U C H เนี่ยก็เคยมีในประเทศไทยอยู่ช่วงหนึ่งครับ ผมว่าไม่รู้ใครนำเข้านะตอนนั้นนะเป็นรถของออสเตรียออสเตรียนะครับ ออสเตรียประเทศออสเตรียพุทธนะครับ รูปร่างก็สวยงามคล้ายๆกัน แต่ค่อนข้างจะเป็นมอไซค์มากกว่านะครับ แต่ก็มี บันไดสำหรับปั่นได้เหมือนจักรยาน เครื่องนี้เป็นเครื่องของมอไซค์โดยตรงเลยนะครับ นะครับ รูปร่างก็เป็นมอไซค์มากกว่า ส่วน Little Honda นี่เป็นเครื่อง ห้าสิบซีซี สี่จังหวะก็อย่างที่บอกมานะครับ ปั่นปั่นขี่ขี่ไปน้ำมันหมดก็สามารถปั่นต่อได้จะมีปุ่มปรับเปลี่ยนนะครับ ทั้งที่ บนแฮนด์นะครับ แล้วก็ที่ข้างเครื่องยนต์นะครับ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาผมจำไม่ได้ฝั่งซ้ายหรือเปล่านะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมีจะปุ่มกดเปลี่ยนนะครับ เวลาน้ำมันหมดอะไรเงี้ยก็สามารถปั่นได้สำหรับ การติดเครื่องยนต์อะไรนะครับ ก็ไม่ยากนะครับพี่น้องก็ปั่นใช้เท้าปั่นเอาแค่นั้นเอง ปั่นตั้งขาตั้งแล้วก็ปั่นเอาแล้วก็มี ปุ่มกดเหมือนกันอยู่ฝั่งอยู่บนแฮนด์นะครับแต่ผมจำไม่ผิดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับถังน้ำมันก็อยู่ตรงที่ ที่เหมือนที่วางของข้างท้ายนะครับนั่นแหละครับเป็นถังน้ำมันนะครับ นั่นแหละถังน้ำมัน สามารถนั่งได้วางของได้ด้านหน้าก็มีตะแกรงนะครับสำหรับไว้ให้ใส่ตะกุ้งตะกร้าทางครูโรงเรียนผมก็เอาไว้เหน็บ สมุดดินสออะไรสำหรับไปสอนนักเรียนนะครับจริงๆในบ้านในตัวอำเภอที่ผมอยู่ก็มีรถรุ่นนี้อยู่หลายคันนะ นะมีมีอยู่หลายคันเหมือนกันของเพื่อนผมถ้าจำไม่ผิดก็เคยมีนะเป็นของร้านลูกคนจีนนะครับก็มีมีมีอยู่หลายร้านมีขายนะครับ ส่วนมากตรงนั้น ที่ ร้านต่างจังหวัดต่างอำเภอเข้าไปซื้อก็ส่วนมากจะไปรับรถจากเชียงใหม่ครับเอามาก็เรียกบรรทุกเป็นคันผมเคยเล่าเรื่องราวพวกนี้แหละครับการเข้าไปซื้อรถในสมัยก่อนขนส่งเป็นยังไงครับเรียกว่าเป็นคันนะครับยกกันมาเป็นคันเลยขนใส่ รถ บรรทุกมานะครับ ก็ก็ก็มันดูแปลกตัวนั้นนะเข้ามาราคา สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย ยุคนั้นแพงไหมผมว่ามันก็แพงอะนะเพราะว่าค่าเงินสมัยนั้นกับสมัยนี้มันต่างกันนะพี่น้องสมัยนั้นน้ำมันก็แต่น้ำมันอะถูกอยู่แล้วลิตรสี่บาทห้าบาทอยู่ประมาณนี้นะครับผมเคยเติมสองบาทนะพี่น้องผมอย่างผมเคยเล่ามานะครับ ลิตเติ้ลฮอนด้าก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะเครื่องมันเครื่องเล็กนะนะครับและความเร็วสูงที่ใช้ก็ความเร็วของรถก็ใช้ไม่สูงนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบกิโลลิตรสามสิบกิโลเมตรต่อลิตรเอ้ยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขอโทษนี่แหละครับความเร็วก็อยู่ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้นะครับ ยี่สิบห้านี่มาตรฐานเลยยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับเครื่องยนต์ที่นำมาติดตั้งใน Little Honda นะครับ นะครับ รูปร่างของรถก็ยัง เห็นในในคลิปในโพสต์ในคลิปนี่แหละครับผม นะสำหรับรูปเก่าๆหลายรูปที่เห็นคนยืนเป็นรูปนักศึกษาผมรู้สึกว่ามันจะถ่ายในสถาบันการศึกษาในเชียงใหม่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะนะครับสมัยก่อนนักเรียนนักศึกษาเนี่ยใช้กันหูเยอะมากครับผม ในเชียงใหม่นะครับในตัวเมืองเชียงใหม่ก็ใช้กันเยอะนะครับลำพูนเองก็ใช้เยอะนะครับภาคเหนือรถค่อนข้างได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ ทุกวันนี้ก็คงเหลือแต่ซากอะตัวสมบูรณ์จริงๆคงคงแทบจะไม่มีแล้วมั้งผมว่านะ นะครับ สมัยก่อนนะมันก็เรียกว่าก็ขี่ง่ายสะดวกผู้หญิงขี่ได้ผู้ชายขี่ดีนะครับ เด็กถ้าเท้ายันพื้นถึงก็ขี่ได้ว่างั้นเถอะขี่ง่ายกว่ามอไซค์อีกนะครับเพราะไม่ต้องมีเกียร์มีอะไรคือคุณยืนขึ้นปั่นได้มันก็ ปั่นให้เครื่องติดแล้วก็มีปุ่มกดแค่นั้นเองมันก็ติดแล้ว ขี่ขี่ไปน้ำมันหมดตรงไหนก็จอดตรงนั้นนะครับกดปุ่มให้มันสามารถปั่นได้มันก็จะช่วยลดทอนน้ำหนักนะครับลดทอนน้ำหนักของตัวรถลงถ้ากดปุ่มตัดให้มาเป็นการปั่นนะหรือใครจะปั่นตลอดไม่เติมน้ำมันก็ได้ก็แล้วแต่นะครับตัวรถก็ค่อนข้างจะหนักหน่อยหนักกว่าจักรยานอยู่แล้วนะครับ นะครับในญี่ปุ่นก็นิยมใช้กันช่วงนั้นนะ นะครับรถรุ่นนี้ผลิตเมื่อประมาณปี ผลิตในญี่ปุ่นประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยแปด นะครับช่วงที่มาตั้งบริษัทในประเทศไทยนะครับนะครับเข้ามาในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับพี่น้องนะครับ รูปร่างที่คล้ายกันก็เป็นเป็นเป็นยี่ห้อพุชนะครับพุชนะครับของออสเตรียนะครับผมก็มีรูปให้ดูนะครับ มีหลากหลายรุ่นนะพุชก็หลากหลายรุ่นแต่ผมเคยเห็นเข้ามาในบ้านเรานะผมเคยเห็นแบรนด์นี้อยู่ เมื่อเก่าก่อนนะสงสัยเข้ามาในยุคของสงครามโลกทหารเอาเข้ามาขี่หรือเปล่าผมไม่แน่ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะ นะครับ เพราะสมัยก่อนรถส่วนมากที่เข้ามาในบ้านเรายุคก่อนที่สี่ค่ายซามูไรจะบุกเข้ามาจะเป็นรถค่ายยุโรปนะครับที่อยู่ในบ้านเรายุคสยามประเทศมาก่อนนะครับยุคสงครามโลกก็ รถ ส่วนมากจะเป็นค่ายยุโรปนะครับนำเข้าโดย ทหารต่างชาติทั้งหลายนะครับที่มาทำศึกสงครามนะครับ ก็นำเข้ามาพอออกไปก็ไม่ได้เอากลับอย่างเงี้ยนะครับ เสียดายถ้าเป็นยุคนี้แล้วโหไม่เอากลับนี่หวานเลยเนาะสมัยก่อนมันยังไม่เท่าไหร่สมัยก่อนถนนหนทางในบ้านเราก็ยิ่งบ้านนอกชนบทมันไม่ได้สวยหรูเหมือนยุคนี้ไงพี่น้อง นะครับยานพาหนะมีทั้งล้อเกวียนมีอะไรโอ้กิปถาหมดถนนก็ลูกรังดินแดงฝุ่นคลุ้งไปหมดนะครับผมนะ ข้าวก็ชาวนาทำกับข้าวก็ ปลูกข้าวเสร็จก็มาขายกันไม่มีพ่อค้าคนกงคนกลางอย่างสมัยนี้ครับราคาข้าวก็ไม่ได้ว่า สูงอะไรมากมายครับแต่ชาวนายุคนั้นก็อยู่ได้อะนะ ครับไม่มีหนี้ไม่มีสินว่างั้นเถอะ นอกจากจะไปซื้อทีวงทีวีอะไรเงี้ยสมัยก่อนก็ทีวีขาวดำยุคนั้นยังยังเริ่มมีแล้วนะเริ่มมีทีวีขาวดำนะครับอย่างที่ผมเคยเล่ามานะครับบางทีบางหมู่บ้านมีทีวีขาวดำ เปิดกันในร้านที่ส่วนมากเป็นร้านของคนจีนน่ะในอย่างอำเภอที่ผมอยู่ก็มีอยู่ร้านที่เขาเข้าไปขายแล้วก็มีทีวี ขาวดำตั้งอยู่จอเบลอล่าก็ไปชุมนุมกันนะครับยิ่งดูละครหลายคนจำได้ว่าเรื่องละครเรื่องอะไรเรื่องแปะไซว่าช่วงเย็นๆนะหลังจากกลับจากโรงเรียนเนี่ยประมาณห้าหกโมงรายการจะมาแล้วครับ เรื่องแปะไซเนี่ยสมัยก่อนเป็นหนังจีนดูสนุกครับคล้ายๆไซอิ๋วครับ นะครับ สมัยก่อนทางเหนือฟังรายการวิทยุกับรายการ แก้วฟ้าหรือเปล่าผมจำไม่ผิดนะนะครับยุคนั้นก็มีความสุขกันตามอัตภาพพี่น้องนะครับ สำหรับ ลิตเติ้ลฮอนด้านี่เข้ามาก็ถือว่าเป็นรถที่นำเข้ายุคสมัยหนึ่งมันเคยมีขายอยู่ในบ้านเรานะครับในสยามประเทศนะครับโดยเอเชียนฮอนด้านะครับนะครับเป็นคนนำเข้าแล้วก็จะจำหน่ายโดยตั้งห้งหวดนะครับแล้วก็เซ้งง่วนฮงนะครับแล้วก็เอเชียนฮอนด้านี่ก็สามเจ้านี่ไงที่ ขายแข่งกันเองนะครับทำให้ฮอนด้าแทบจะล้มละลายก็เพราะ ขายแข่งกันเองนะครับและ ยุคสมัยโน้นนะฮอนด้าผลิตรถไม่ได้ตามใจผู้บริโภคพี่น้อง ผลิตรถตามใจผู้ผลิตมากกว่านะครับฉะนั้นความนิยมมันก็น้อยในบ้านเราอะนะคือไม่ได้ดูตาม พื้นที่ตามโซนที่เอารถไปขายนะยังไงก็อย่างนั้นนะคือญี่ปุ่นผลิตมายังไงก็ขายเหมือนกันก็มีอย่างนั้นไม่มีตัวเลือกอะไรมากมายนะครับ นะครับ นอกจาก ที่อเมริกาแถวยุโรปที่ส่งไปนะที่เขามีกฎกติกาก็ทำไปตามนั้นแค่นั้นเองนะครับโอเคครับนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าสู่กันฟังสำหรับ Little Honda นะครับ คนยุคปัจจุบันอาจจะไม่เคยเห็นนะผมก็เอาเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ รุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่บอกมานะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ ห้าสิบซีซีนะครับ ไม่มีเกียร์นะครับคือสตาร์ทก็ปั่นไปแค่นั้นเอง นะครับ ระบบเบรกก็เป็นแบบ ดรัมเบรกครับนะครับโช้คหน้าก็ไม่เป็นโช้คแบบมาลิงธรรมดานะครับเป็นลูกโช้คสมัยก่อนเขาเรียกว่าโช้คแบบสไตล์ขาไก่นะครับโช้คแบบนี้นะครับผมไม่รู้มันเหมือนขาไก่ยังไงนะขาไก่ขนาดนั้นก็เรียกว่าไก่คงตัวมหาศาลแล้วครับ <laughs> ตัวใหญ่ขนาดไหนก็นึกเอาเองนี่แหละครับเป็นเป็นรถ รถรถที่ นำเข้าสมัยก่อนเป็นยุคสมัยหนึ่งมันเคยมีขายในบ้านเรานะครับ Little Honda นะครับผมนี่แหละครับนะครับ มีขายอยู่หลายประเทศนะครับ ทั่วโลกนะครับ ในญี่ปุ่นเองเขาก็นิยมใช้สมัยเก่าก่อนนะครับ นะครับ ผมว่า Little Honda มันน่าจะเป็นรุ่นที่ต่อจากอ่า อ่า Honda ขับ F และก็ Honda Thai A นะครับ นะครับ ซึ่งซึ่งเป็นรถแบบจักรยานติดเครื่องที่โซยโซอิชิโร่เขาสร้างมายุคหลังสงครามนะครับ มี มีไทเอ ห้าสิบซีซีใช้เครื่องยนต์ ห้าสิบซีซีเหมือนกันนะครับ ผลิตเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะครับพี่น้อง สำหรับไทเอส่วนส่วน ส่วน ห้าสิบขับไท F นะครับไท F นะหรือขับ F เนี่ยนะครับ ผลิตเมื่อ ปี หนึ่งเก้าห้าสอง นะครับ อันนี้ก็เป็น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 รากฐานของ รถ Honda หลายรุ่นรถจักรยานยนต์นะครับก็เป็นพื้นฐานเป็นรากฐานมายุคเก่าก่อนนะครับ โอเคครับผมนี่เป็นเกร็ดละเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มาเล่าสู่กันฟังกันนะพี่น้องว่ายุคสมัยหนึ่งในบ้านเราก็มีรถรุ่นนี้เข้ามาขายนะอะไรอย่างนี้ครับผมส่วนรูปภาพก็ต้องขอบคุณทางที่ผมมาประกอบบางรูปที่เป็นรูปเก่าๆนะครับนะครับ ที่มีลายนั้นนะครับเป็นของคุณเอกพลนะครับ จาก เจ้าของร้าน ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ที่พะเยานะครับ ผมก็ เห็นภาพนี้ก็ทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่าเออสมัยหนึ่งเราก็เคยสัมผัสรถรุ่นนี้มาก็เลยมาเขียนแล้วก็ขออนุญาต นำรูปมาลงเผยแพร่ด้วยครับ จะได้เป็นวิทยาทานเป็นความรู้ให้กับ ผู้ที่มีความสนใจโดยเฉพาะคนยุคหลังๆนะครับ จะได้รู้ว่าสมัยหนึ่งรถนี้ก็เข้ามาในบ้านเรานะครับ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ถึง สองพันห้าร้อยสิบ นะครับผมนะครับนำเข้าโดยเอเชียนฮอนด้านะครับจัดจำหน่ายโดยเอเชียนฮอนด้าตั้งหุ่งหวด และก็เซ้งง่วนหงนะครับ ก็ลองดูข้อมูลที่ผมลงประกอบได้ด้วยครับ ที่ผมบางบางข้อมูลผมก็ครอบมาจากภาพที่เป็นของคุณเอกพลเนี่ยครับผมที่ผมอนุญาตมาแล้วก็ขออนุญาตครอบด้วยนะครับ ขอบคุณที่เอื้อเฟื้อนะครับผม นะครับ โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมน้ำหมอมนะครับ กด subscribe นะครับพี่น้องมาเล่าเป็นคนหาข้อมูลเป็น คนมานั่งเล่าสู่กันฟังนะครับผมนะ บางสิ่งบางอย่างที่ผมรู้ผมเห็นยังไงผมก็เล่าไปอย่างนั้น หรือบางสิ่งบางอย่างท่านผู้ฟังผู้ชมอาจจะรู้มากกว่าผมมีข้อมูลมากกว่าผมก็พูดมาแชร์กันนะครับ จะได้เป็นวิทยาทานสำหรับท่านคนอื่นที่มีความสนใจนะครับผม นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกด subscribe ให้กำลังใจผมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม